เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ไปหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาทราบก่อนว่าเงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป เท่ากับปัจจุบันเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เราจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และถ้ามีการจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ หรือตีเป็นปีก็สิบมากกว่า สิบห้า ปี ก็จะได้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเอง เพราะนั้นเดี๋ยวไปคำนวณกันนะว่าวิธีคิดเป็นอย่างไรนะครับ เงิน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เป็นการสมมุติตัวเลขว่าถ้า หกสิบ เดือนสุดท้ายของคุณนะครับ ตัวเลข หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยของคุณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้าส่งประกันสังคมส่งเงินสมทบประกันสังคมมาเป็นระยะเวลา สามสิบห้า ปี จะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับส่งมา สามสิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน วิธีการหาส่วนเกินก็เอาจำนวนปีลบนะครับ สิบห้า ปี เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับ ส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปีนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันหกร้อยหกสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีนะครับ จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ นะครับ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีนะครับ จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่น เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันสิบเจ็ด บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปีนะครับ จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คูณได้เลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต เราก็สามารถที่จะคิดคำนวณนะครับ ตัวเงินบำนาญของคุณได้นะครับ ง่ายๆ คือ หนึ่ง ต้องรู้ก่อนว่านะครับจำนวนปีที่คุณส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เงิน เริ่มต้นการสะสมมา สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก็ลองเอาจำนวนปีลบดูนะครับ ว่าคุณ ส่งเงินสมทบประมาณกี่ปีแล้ว แล้วก็หา หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมาจาก การเอา ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนนะครับ สุดท้ายก่อนความเป็นผู้เป็นตนสิ้นสุดลงมาบวกกันนะครับ และหารด้วย หกสิบ นะครับ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับ นะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ยนะครับ จะได้ตามตารางนี้เลยนะครับ ก็ลองดูนะ ลองเทียบเคียงดูนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ